โยมาขายโทรศัพท์กัน เรานั่งรถบัสมาทำงาน งานที่ทำก็เป็นกะกลางคืนอีแอบน่ากลัวอยู่นะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรน้องหมูเด้งสู้ตาย ช่วงนี้เศรษฐกิจย่ำแย่ ต้องขยันทำมาหากินซะหน่อย ท่องไว้ I love my job I love my job มาเริ่มทำงานที่เรารักกันเลยดีกว่า ว่าแต่มันได้เงินดีไหมงานที่ฉันทำเนี่ย ว้าว ร้านใหญ่อยู่นะเนี่ย เอาละเข้าไปข้างในร้านกันเลยดีกว่า มีเสียงเปิดประตูนึกว่าเข้าเซเว่นห้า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 โอ้ มีคนยืนอยู่ตรงนั้นด้วย เป็นเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า นี่คือเพื่อนที่ทำกระเช้าสินะ เจมส์นายกลับบ้านไปพักผ่อนได้แล้ว เดี๋ยวน้องหมูเด้งจัดการเองไม่ต้องเป็นห่วง น้องหมูเด้งมีค้อนพร้อมทุบผี เจมไปแล้ว ต้องเฝ้าร้านคนเดียวแล้วสินะ ทำไมรู้สึกเสียวสันหลังอยู่ตลอดเวลา แย่จังทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายดวงใจ โอ้ลูกค้ามาแล้วนายขอสอดส่องดูก่อนว่าไม่ใช่ขโมย โอเคไม่ใช่ขโมย
ทำไมหัวชาร์จไม่มาพร้อมกับโทรศัพท์
ปัจจุบันมันไม่มีแบบนั้นแล้วค่ะคุณลูกค้า
อุ้ย จริงเหรอเนี่ย
นี่ค่ะหัวชาร์จแบต ขอบคุณที่มาใช้บริการค่ะ และมาอุดหนุนใหม่นะคะ
แท็บเล็ตของฉันร้อนเป็นไฟเหมือนมันจะระเบิดเลย
คือว่ามันอาจจะเก่ามากแล้วนะคะ ซื้อใหม่ไหมคะ ร้านเรามีหลายรุ่นเลย
เอาอันใหม่เลยค่ะ
อู้หู ใจมันมีมากเลยค่ะ ดึกดื่นป่านนี้แล้ว ยังมีลูกค้าโทรมาอยู่หรอเนี่ย หรือเจ้านายจะโทรมาว่าอะไรฉันหรือเปล่า ฮัลโหลค่ะ อ้าวคือบ่เห็นมีคนพูดอะหยังเลย แล้วใครเปิดเพลง ไม่ตลก ไม่เล่นทั้งฉันและครอบครัว จะบ้าตายรายวัน อย่าให้รู้ว่าใครโทรมา ฉันจะเอาค้อนทุบหัวให้ เป็นการโทรแกล้งงั้นหรอ หรือเขามาโปรโมทเพลง อาจจะยังไม่ผ่าน ต้องใส่จังหวะโจ๊ะโจ๊ะไปทำมาใหม่เดี๋ยวให้คะแนนเพิ่ม โอ้ ว่าแต่นั่นใช่ฤาษีหรือเปล่า
ร้านคุณมีโทรศัพท์รุ่นนี้ไหม
มีค่า ว่าแต่คุณลุงมีงบพอไหมค่า
โอ้ วันนี้ฉันได้รับคำชมมามากมายเลยล่ะ อยากฟังไหม
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะคุณลุง จ่ายมาค่าแล้วหนูจะนั่งฟัง
อ้าวงั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวลุงจะกลับมาใหม่ก่อนที่หนูจะรู้
อะไรของเขาแล้วฉันจะต้องรู้เรื่องเขาไหม ถือค้อนแบบไม่ต้องคิด เสียงดังอะไร มาจากไหน เอาล่ะ ตอนนี้เริ่มอยู่ไม่เป็นสุข เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย ขอหลบหลังเก้าอี้ก่อน เควสบอกให้ไปตรวจสอบต้นตอของเหตุ ยอมไปดูก็ได้ โอ้ย ใครมาทำถังขยะล้ม มันสกปรกรู้ไหม น้องหมูเด้งจะบ้าตาย แล้วฉันก็ต้องมาเก็บ แต่ละมื้อแต่ละเวน ก็แดดมันร้อน คนนั้นไม่ใช่หุ่นยนต์ แต่ว่าถังขยะมันควรไปอยู่หลังร้านหรือเปล่า ทางเปลี่ยวมาก แอบหลอนอยู่นะว่าไป แล้วหลังร้านคืออะไร โรงน้ำมัน มันจะมีอะไรบางอย่างในนั้นแน่เลยรู้สึกใจคอไม่ดียังไงไม่รู้บอกไม่ถูก น้องหมูเด้งขนลุกสู้ ทิ้งขยะดีกว่าจะได้รีบๆกลับเข้าไปในร้าน ยืนอยู่ตรงนี้นานๆมีหวังขิด ทุกคนดูสิน้องหมูเด้งว่ามันต้องมีอะไรในนั้นแน่ๆเลยอะไม่งั้นมันจะซูมทำไม ทุกคนคิดว่าไง กลับเข้าไปในร้านดีกว่า อย่างน้อยอยู่ในร้านก็รู้สึกปลอดภัย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนว่าจะไม่มีลูกค้าเข้ามาในร้านแล้ว เรามาเปิดข่าวดูกันดีกว่า ไหนดูสิวันนี้มีเรื่องอะไรให้ดูบ้าง อ้าว มีสัญญาณไหมเนี่ยทำไมไม่มีภาพอะไรขึ้นมาเลย โอ้ มีภาพขึ้นมาแล้ว นึกว่าจะไม่มีสัญญาณแล้วซะอีก แต่ในใจน้องหมูเด้งแอบคิดว่าจะมีผีโผล่จากจอทีวีห้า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 โอ้ย ตกใจหมดเลย นึกว่าใครมาเคาะประตูหลังร้าน เบ่งกล้ามโชว์คิดว่าเท่มากหรอพ่อรูปหล่อหัว skinhead จู่ๆก็มีข่าวขึ้นมา ทำไมรู้สึก pattern คล้ายๆกับเกมที่เคยเล่นเลย
เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่กำลังตรวจสอบการร้องเรียนเกี่ยวกับการถูกตามล่าทั่วเมืองบล็อกเมอร์ ชาวบ้านรายงานว่ามีคนแอบตาม และได้รับข้อความแปลกๆ คนหนึ่งกล่าวว่าฉันเห็นคนกำลังเฝ้าดูฉัน และโทรศัพท์ของฉันก็เริ่มแสดงสัญลักษณ์แปลกๆ เราได้รับรายงานมากกว่า สิบห้า ราย ไม่แน่ชัดว่าใช่คนเดียวกันหรือหลายคน หากคุณถูกแอบดู โปรดโทรไปที่หมายเลข เก้าหนึ่งหนึ่ง ทันที อย่าเผชิญหน้ากับพวกเขา
น้องหมูเด้งว่าไม่ใช่ลาทุกคน น้องหมูเด้งโดนแน่ๆ ได้เวลาเลิกงานแล้ว รีบปิดร้านรีบกลับบ้านดีกว่า คืนที่สองแล้ว คืนแรกผ่านไปได้แบบไม่มีอะไร ขอให้คืนนี้ก็ยังไม่เป็นอะไรด้วยเถอะ
ในที่สุดฉันก็จะได้ออกไปจากที่นี่สักที
พูดอย่างนี้หมายความว่าไงหรือเพื่อนเจม
อื้อไม่มีอะไร ขอให้วันนี้เป็นวันทำงานที่ดีนะ
น้องหมูเด้งว่ามันไม่ใช่ลาทุกคนวันนี้ตูโดนแน่แน่ห้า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 เจมต้องไปเจออะไรมาแน่แน่ถือค้อนรอเลยห้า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 ตอนนี้ฉันสติหลุดไปแล้วอ้าวและโทรศัพท์ใครมาวางไว้ตรงนี้หรือว่าเป็นของเจมเขากลัวอะไรจนลืมโทรศัพท์ไว้ที่ร้านหรือใจเขาจ้องแต่จะกลับบ้านบอกแล้วว่าให้ท่อง I love my job I love my job มีลูกค้าเข้ามาพอดีเลยขอซื้อสายชาร์จได้ไหมได้เลยค่านี่เลยค่าคุณลูกค้าสายชาร์จสุด limited ของร้านเราใช้ได้ครั้งเดียวพังแล้วพังเลยไม่รับคืนค่า มีลูกค้าอีกแล้ววันนี้ขายดีจริงๆ เอาคุณลูกค้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าสวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้มีอะไรให้ฉันช่วยคะ
พอดีว่าผมกำลังมองหาโทรศัพท์เลิศๆอยู่ เดี๋ยวถ้าเจอแล้วผมจะบอกคุณนะ
เชิญดูได้ตามสบายเลยค่ะร้านเราโทรศัพท์มีแต่เลิศๆทั้งนั้นอาจจะเลือกยากหน่อยนะคะ
นี่วัยรุ่น ผมต้องการโทรศัพท์เลิศๆ คุณรู้แน่นอนว่ารุ่นไหน
แน่นอนค่ะร้านเรามีรุ่นใหม่สัมผัสหน้าจอสุดเท่ให้คุณ
โทรศัพท์สัมผัสหน้าจอเนี่ยนะ ผมไม่ชอบแบบนั้น ผมอยากได้แบบซัมซุงฮีโร่ปุ่มกดอะ ร้านคุณมีให้ผมไหม รุ่นนี้มันดีมากเลย ผมเอารองน้ำฝนบนหลังคาก็ยังไม่พัง
เออคือว่าเราไม่มีรุ่นนั้นเลยค่ะคุณลูกค้า
หาจริงดิ แล้วข้างหลังคุณมันคืออะไรล่ะ
ข้างหลังของฉันงั้นหรอคะข้างหลังของฉันไม่เห็นมีเอ๊ะทำไมมีโทรศัพท์วางอยู่ตรงนั้นเออนี่ค่ะคุณลูกค้าโทรศัพท์ที่คุณอยากได้ วันนี้ขากลับฉันจะซื้ออะไรดีอ้าวเกิดอะไรขึ้นทำไมโทรศัพท์มีปัญหาหมดเลยต้องรีบจัดการแล้วก่อนที่เจ้าของร้านจะมาเห็นเข้า แต่สงสัยจังทำไมจู่ๆก็มีปัญหา หรือว่ามีคนมาแฮ็กระบบร้านของเรา โอเคเสร็จเรียบร้อย หวังว่าจะไม่มีปัญหาอะไรอีก รู้สึกว่าวันนี้วุ่นวายกว่าเมื่อวานมากเลย มีคนโทรเข้ามาอีกแล้ว รอบนี้หวังว่าจะไม่ใช่การก่อกวนนะ ฮัลโหลค่ะ เงียบกริบ ไม่มีใครพูดอีกแล้ว
If you'd like to make a call, please hang up and try again.
ถือค้อน รอเลยรอบนี้เริ่มจะรำคาญ
If you need help, hang up and then dial your operator. Thank you.